ผมเนี่ยวันนี้จะคว้าแชมป์เจ็ตสกีให้ดู เครื่องพันแรง ใจพันฮอร์ส 3 2 1 ไป อ้าว ทำไมเรือผมมันค่อยๆคลาน คนอื่นพุ่งปรื๊ดไปแล้ว นี่มันแข่งสปีด หรือแข่งพายเรือคนเดียววะ ทำไมน้ำหนักมันเบรกขนาดนี้ หรือผมใส่ดัมเบลไว้ใต้ท้องเรือ โอ้โห เพรียงเต็ม อะไรเนี่ย เปิดฟาร์มเพรียงทำเงินอยู่เหรอ แพ้แบบไม่มีศักดิ์ศรีสุดๆ ผมเลยจำไว้ อย่าปล่อยให้เพรียงมานั่งเกาะความฝันเราทั้งชีวิต และคำตอบคือ Seatender 12T สีกันเพรียงสุดโหด แต่ใจดีต่อสิ่งแวดล้อม เพราะปราศจากดีบุก tin free เพรียงเกาะไม่ได้ ลื่นแบบงงๆ ใช้งานง่าย ทาทับสีเก่าก็ได้ งานใหม่ก็เหมือนมือโปรมาทำให้ จบปัญหาความคราบ ความอืด ความอาย และซื้อได้ที่โตเพ้นท์เท่านั้น ร้านสีตัวจริงที่เพรียงได้ยินแล้วยังกลัว แห้งไว ลงน้ำได้เร็ว ไม่ใช่ทาแล้วรอจนเพรียงมีลูกมีหลาน ไป ปรื๊ด แซงหมดทั้งสนาม เพราะวันนี้ไม่มีเพรียงมาขี่ฟรีบนเรือผมแล้วโว้ย Seatender 12T ทาแล้วเพรียงไม่เกาะ แต่เกาะใจผมนะ